สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ ก็จากที่สภาพของผมในตอนนี้นะครับ ที่ทุกคนได้เห็นกันในคลิปเนาะก็อาจจะสงสัยว่าผมเนี่ยล้มเหลวจริงหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมล้มเหลวจริง ๆ นะครับ รถบิ๊กไบค์รถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะ บ้านที่ผมเคยมีอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ขายไปใช้หนี้ ขายบ้านไปใช้หนี้ก็ยังไม่หมดนะครับตัวผมเองอะนะครับ สร้างปัญหาเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง สิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุดตอนนี้ก็คือ ไปขอโทษคุณแม่นะครับ ไปขอโทษท่าน ท่านเตือนก็ไม่ฟังนะครับ ดื้อนะ พอตัวเองเดือดร้อนนะครับ ไม่ใช่เดือดร้อนแค่ผมคนเดียวอะมันเดือดร้อนไปถึงเพื่อนผมและคนในครอบครัวนะครับนะแล้วคนที่ผมรักมากที่สุดก็คือคุณคุณแม่นะครับ ซึ่งผมทำให้ท่านเลยน้ำตาไหลอะเดี๋ยวผมจะไปขอโทษท่านนะครับ แล้วไอ้ไอ้ที่ผมไปนอนกระท่อมหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมอะมีมีบ้านไหมทำไมถึงไปอยู่กับนั้น บางครั้งเนี่ย ผมเลยอยากจะอยู่คนเดียว ผมไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากพบหน้าใครเลยแล้วผม ผมขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามผม ผมไม่ได้เข้าไปดู TikTok ตั้งนาน ผมไม่ได้เข้า TikTok เลย ผมเข้าไปดู เห็น ผมเห็นคลิปผมอะเยอะ เยอะมาก มีคนให้กำลังใจผมอะเดี๋ยวผมก็ต้องไปถ่ายคลิปต่อแล้วตอนนี้นะครับ วันนี้ผมเข้ามาหาน้าผมนะ ท่านก็อาจจะได้เห็นคลิปไปละก็ผมผมได้พูดแล้วล่ะ ผมว่าผมจะกลับมานะครับจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะผมขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่นะ คอยสนับสนุนนะครับ คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะ ขอบคุณมากนะครับ